เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิง ที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของซุปสตาร์ตัวแม่แถวหน้า ของวงการบันเทิงอย่างชมพู่อารยา และสามีหนุ่มหล่อนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตซึ่งทั้งคู่เองก็มีทายาทมาเติมเต็มความรักและความสุขให้กับครอบครัวสองคนอย่างน้องสายฟ้าและพายุ ที่ตอนนี้ก็อายุครบ4 ขวบก็ให้แล้ว และด้วยความที่ว่าเป็นเด็กน่ารักน่าชังขี้เล่นและทะเล้นสุดๆทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถว จนกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วล่ะค่ะ แถมยังมีแฟนคลับติดตามจำนวนมากอีกด้วย ก่อนหน้านี้พ่อน็อตและแม่ชมก็ได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าตอนนี้แม่ชมนั้นกำลังตั้งท้องทายาทคนที่ 3 และหลังจากตั้งหน้าตั้งตารอมานาน งานนี้จะได้ลูกสาวสมใจอีกด้วย ล่าสุดป้าหวานเจี๊ยบผู้จัดการคนสนิทของแม่ชมก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับพี่สายฟ้า ต้องบอกเลยค่ะว่าภาพนี้พี่สายฟ้าหล่อละมุนมากๆ โดยเฉพาะรอยยิ้มทำเอาหัวใจของพี่ๆแฟนคลับละลายกันไปแล้วล่ะค่ะ โดยป้าหวานเจี๊ยบก็ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า พี่สายฟ้าสุดหล่องานนี้แฟนคลับเองก็ไม่ไหวที่จะกดไลค์และเข้ามาคอมเมนต์ชมในความหล่อของน้องกันแบบรัวๆ